สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาบอกวิธีหรือเคล็ดลับเปลี่ยนน้ำบ่อปลาแบบวิธีง่ายๆกันนะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อปลาของเราด้วยนะครับ เอาเรามาเริ่มกันเลยนะว่าทำยังไง โดยปกติเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนน้ำหรือว่าเราล้างบ่อเนี่ยเปลี่ยนครั้งแรกเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำออกทั้งหมดเลย แล้วก็ตักใช้วิธีการตักปลาออกมาไปใส่ถังสำรองไว้ แล้วก็เราก็ล้างบ่อปลา แต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเปลี่ยนน้ำโดยที่ไม่ตักปลาออกนะครับ แล้วก็มันจะไม่เป็นอันตรายต่อปลาของเราด้วยเพราะว่ามันจะไม่น็อกน้ำนะฮะเรามาเริ่มดูกันเลยนะฮะ วิธีทำหนึ่งนะฮะถูไปเลย ถูน้ำในบ่อปลาไปเลยนะครับ ถูตะไคร่น้ำ ตามมาดูเลยฮะ แล้วก็ถูปกตินี่แหละ ถูตะไคร่ถูอะไรออกไปนะฮะ ถูได้เลย มีหินแล้วก็ทำความสะอาดหินไปด้วย ก็แค่สลัดให้พวกตะไคร่น้ำมันหลุดออกมา แค่นั้นนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะเริ่มมีตะกอนเนี่ยฮะ มันจะเริ่มมีตะกอน
มันจะขุ่นขึ้นเนาะ
น้ำมันจะเริ่มขุ่นขึ้นแล้ว เพราะว่ามันมีตะกอนพวกขี้ปลาอะไรพวกนี้ มันจะเริ่มหลุดออกมาแล้ว โอเคนะครับ พอเราขัดบ่อหรือว่าขัดอ่างหรือขัดตู้ปลาของเราแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปง่ายๆเลยนะฮะ พอมันฟุ้งขึ้นมาอย่างนี้แล้วพอขี้ปลามันฟุ้งขึ้นมา แล้วก็ทำการเปิดน้ำนะฮะเปิดน้ำใส่บ่อได้เลย น้ำใหม่มันจะเข้าไปแทนน้ำเก่า และน้ำใหม่มันจะผลักน้ำเก่าให้มันล้นอ่างออกมาเลยฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ขอเปิดน้ำแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนต่อไป เปิดน้ำใหม่ใส่ตู้ปลาได้เลยนะฮะ หลักการก็คือเราเอาน้ำใหม่เข้าไปแทนน้ำเก่า และปล่อยให้น้ำใหม่เนี่ยดันน้ำเก่า ล้นออกมาจากทางปากบ่อนะฮะ เรามาดูกันนะ เนี่ยเราก็เปิดน้ำทิ้งไว้ให้น้ำมันผลักน้ำเก่าออกมา โดยปกติหลักการนี้เขาจะใช้ที่อยู่ประมาณ น้ำเก่าให้มันเหลืออยู่ประมาณ 30% นะครับ แล้วก็น้ำใหม่เข้าไปเปลี่ยนนะฮะสิ่งที่เราต้องควรระวังก็คือเราก็คอยดูนะครับ คอยดูปลาของเรา ว่ามันจะล้นออกมาจากปากบ่อด้วยเหมือนกันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำให้มันอันนี้คือบอกได้เลยว่าบอกเลยว่ามันคือการเปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำบ่อปลานะครับโดยที่ปลาของเราไม่ได้ย้ายออกจากบ่อนะครับข้อดีคือปลาของเราไม่น็อกน้ำแน่นอนเพราะว่าเขาก็ยังอยู่ในบ่อน้ำเดิมของเขานะครับอุณหภูมิอะไรหลายๆอย่างเขาก็ยังไม่ได้ปรับตัวอะไรมากมายส่วนน้ำมันก็มีน้ำใหม่เข้าไปเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือการทำแบบง่ายๆเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็ทำได้ค่อนข้างใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะฮะหลังจากเราขัดบ่อเสร็จเราก็ปล่อยให้เนี่ยครับปล่อยให้น้ำเขาดันน้ำเก่าออกมาแค่นั้นเอง โอเคครับตอนนี้เราก็ปล่อยน้ำเข้าไปแทนที่น่าจะโอเคแล้วแหละนะฮะตอนนี้พวกตะกอนพวกขี้ปลาก็ออกไปค่อนข้างเยอะแล้วสังเกตง่ายๆนะฮะระดับน้ำหรือว่าสีของน้ำเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วคือตอนแรกอะน้ำมันจะค่อนข้างมีกลิ่นนะฮะแล้วก็มันจะมีพวกขี้ปลาแต่ว่าตอนนี้ น้ำเริ่มใสแล้วเริ่มมองเห็นตัวปลาค่อนข้างชัดเจนนะฮะ อันนี้คือปลาของเรานะครับค่อนข้างชัดเจนเห็นไหมฮะ ง่ายแค่นี้เองนะครับสำหรับการเปลี่ยนน้ำบ่อปลานะครับโดยที่เราไม่ต้องย้ายปลาไปใส่ถังสำรองนี่เป็นไงครับจากที่ตอนแรกน้ำมันจะค่อนข้างมีตะกอนขุ่นนะครับตอนนี้ เราเห็นว่าน้ำเนี่ยเริ่มสะอาดแล้ววิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับใช้เวลาค่อนข้างน้อยสำหรับคนที่ไม่มีเวลาแล้วก็ทำได้ค่อนข้างบ่อยครั้งนะครับทำได้เรื่อยๆวัน2วันเปิดวัน2วันค่อยๆขัดๆนิดนึงแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าไปให้น้ำมันแทนที่แล้วมันก็จะดันน้ำเก่าออกมาดันตะกอนฝุ่นออกมา เรื่อยๆนะฮะแต่เราแต่ละครั้งทำไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดก็ได้เปลี่ยนแค่สัก 20-30% อะไรประมาณนี้ให้น้ำมันเข้าไปแทนที่แค่นั้นเองนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็มีจะบอกว่าเคล็ดลับก็ไม่เชิงเพราะว่า พี่ๆเพื่อนๆที่ชอบเลี้ยงปลาสวยงามเขาคงมีวิธีในการเลี้ยงปลาในการเปลี่ยนน้ำอยู่แล้วนะฮะแต่นี่ก็เป็น อีกเคล็ดลับหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับเป็นอีกทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความรวดเร็วในการเปลี่ยนน้ำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะสำหรับ ส่วนคลิปหน้าจะมี ขั้นตอนหรือว่าเทคนิคอะไรสำหรับปลาสวยงามของเราก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีเด้อครับ